เดี๋ยวดู
มองคนละตัวมันพี่ไม้มองคนละตัวมัน มองคนละตัวมันพี่ไม้
ตัวหานั้นมองไม่เจอขวาพี่มองขวาได้ โอ้ยแมตช์นี้ตึงแมตช์นี้ตึง
ทูล่าสองอ่ะไนท์ ล้านพี่จะเอาไนท์เป็นไงร่วง
ฆ่าทุกตัวยกเว้นไนท์อ่ะ ชาวสู้
ล่างโดดแล้ว
โอ้ตายเอาแล้วผมทำไมมันกลับมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ย
ผมนึกว่าผมรู้สึกคนเดียวซะอีก
ตัวผมมันเด้งกลับมาที่เดิมอ่ะผมกระโดดไปแล้วอ่ะเอ้ยเซิร์ฟกาก
มองปลาสองทีมีอะไรขายเปล่าตาเอก
อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมโดดออกแล้วทำไมตัวผมกลับมาที่เดิมอ่ะ
โลไม่มีพี่ยี่สิบวิ
โอ้โหแม่งต่อยโคตรแรง
อีกอีกทีเดียวเองอีกหมัดเดียวเขาตายแล้วเนี่ย
โอ้ตาย
มองสองดีกว่า
พี่เมื่อกี้ตัวผมมันเด้งกลับ เดี๋ยวดู
มองคนละตัวมันพี่ไม้
ตัวหานั้นมองไม่เจอขวาพี่มองขวาสุดอ่ะเลือดแม่งเจ็ดสิบหกล้านพี่ โอ้ ผมเอาไปแล้วตัวนึงอ่ะพี่เข้าอีกตัวนึงเลยพี่อ่ะ เออเป็นไงเป็นไงเขาเผาผมตายแล้วพี่แม็กชุบที
เอาพี่เอฟขึ้น
พี่เราอาจจะชนะได้ถ้าพี่เอาผมขึ้นมา
เออโดนเต้น
พี่เอาผมขึ้นมา
ผมโดนพี่ไม้ขึ้นเฮ้ยผมกดผิดผมไปกดแองเฉย
ชิบหายแล้วพี่แม็กกดแองอ้าว
ตอนนี้โดนตามพี่ เอือ
กดแอกเหรอทีเดียวพอจากสามที
เรียบร้อย
แองเดียว
ไปเผาโอตัวเด็กแบบ